ก็ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลาย อาตมาภาพพระอาจารย์หม่อมอนุตตโร วัดสว่างธรรมารามบ้านแจ้งสว่างตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เนื่องในวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า ปีใหม่อีกไม่กี่ชั่วโมงจะเข้ามาถึง ฉะนั้นอาตมาภาพก็จะขออำนวยอวยพรปีใหม่นี้ ให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย <coughs> จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จิตสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรม ขอให้ปีพุทธศักราช 2564 นี้ให้พวกเราท่านทั้งหลายจงประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ